ยืนได้เหรออันไหนลองยืนให้ดูดิ ยืนได้ไหมอึ๊บโอ้โห ในรอบกี่ปีเนี่ย2 ปีใช่มั้งเนี่ยยายยืนไม่ได้ขยับหน่อยสิได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้วเก่งเนี่ย
เออเออ
อุ้ยทำไมงั้นน่ะพอแล้วพอแล้วยายกลับไปนั่งพอพอพอ
ถอยหลัง
พอค่อยๆค่อยๆ
ประเดี๋ยวจะเฟซ
นั่งเก่งนะเนี่ยทำไมเก่งเนี่ย ฮะแอบกินอะไรเข้าไป
อ่า
เป็นเพราะกินทุเรียนแน่เลยเนี่ย ฮะ เดี๋ยวไปดูสิเมื่อคืนนี้ลักทุเรียนกินเปล่า
ไปรักอะไรกลางค่ำกลางคืนไม่ได้กินแล้ว
อ้าวก็ตื่นมาถึงยืนได้ถึงใส่เมื่อคืนออกมาลักทุเรียนกินเปล่าเนี่ย
ไม่ได้รัก
ไม่ได้ลักใช่ไหมนึก
ไปรักไอ้กลางค่ำกลางคืนกินได้เหรอ
ไม่ใช่นึกก็กินทุเรียนไปจะได้เก็บสตังค์
ไม่ได้กิน เอา
โอ้ กินแล้วแข็งแรงเนี่ยเดินได้เลยเหรอพอกินแล้ววะ ฮะ
เล่นได้
กินได้แล้วยืนได้เหรอ
ได้แล้ว
แต่หมดอีแก้วนี่น่ากลัวจะเดินได้มั้ง
ได้
กินหมดแล้วเหรอ หมดหรือทิ้ง
อ้าวกินหมด
ฮะ หมดหรือเอาไปทิ้ง
ไปทิ้งจังไหนแล้ว
ก็เผลอแป๊บเดียวทำไมหมดแล้วเรา
เอากินหมดไปแล้ว
อ้าวนึกก็ทิ้งไปแล้ว
ไม่ได้ทิ้ง
นี่ กินหมดแล้วอย่าออกวิ่งนะ
อ้าว
นี่รู้ป่ะค่อยๆเดินอย่าออกวิ่ง